สวัสดีครับครูแต้สอนกีต้าร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเพลง Vanilla Sundae ของศิลปินที่ชื่อว่า Emily Burns นะครับ featuring กับ Olivia Nelson นะครับ ถ้าอ่านชื่อศิลปินผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้ไม่ยากนะครับ จะเล่นหลักๆเล่นอยู่สี่คอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีท่อน bridge ที่มีคอร์ดแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปตามส่วนเลยแล้วกันนะครับ เพลงนี้สี่คอร์ดวนนะครับ step ที่หนึ่งให้เรา capo ไปก่อนนะครับ ช่องที่สองนะครับ จะได้เสียงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ capo สองนะฮะ แล้วก็คอร์ดที่เราจะเล่นนะครับ มีหลักๆสี่คอร์ดนะครับ คือคอร์ด D major เจ็ด นะครับ คอร์ด A minor นะครับ คอร์ด G ครับ แล้วก็คอร์ด G minor นะครับ เพลงนี้จะใช้สี่คอร์ดนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีคอร์ดท่อน bridge นะครับ ซึ่งจริงๆเราเล่นสี่คอร์ดนี้วนไปเลยได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายท่อน bridge เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นให้ครบทั้งเพลงครบถ้วนนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ดูภาพคอร์ดที่ผมขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการจับคอร์ดกันก่อน คอร์ดที่หนึ่ง D major เจ็ด นะครับ อันนี้จะอธิบายละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูด้วยนะครับ คอร์ดที่หนึ่ง D major เจ็ด ให้เราใช้นิ้วนางนะครับ จับที่สายล่างสุดช่องที่สองนะครับ โดยการนับช่องเราจะนับจาก capo นะครับ capo แล้วก็ช่องที่หนึ่งช่องที่สองนะครับ ช่องที่สองสายล่างสุดนะครับ สายหนึ่งด้วยนิ้วนาง สายที่สองด้วยนิ้วกลางนะครับ แล้วก็สายที่สามด้วยนิ้วชี้นะครับ คอร์ดเราจะใช้มือขวาดีดอย่างนี้นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ D major เจ็ด นะครับสำหรับใครที่ทาบพอเป็นนะครับ เอานิ้วชี้ทับไปเลยนะครับสามเส้นนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ คอร์ดต่อมา A minor นะครับ A minor ทั่วๆไปจะใช้สามนิ้วนะครับ แต่ A minor ในเพลงนี้นะครับ เนื่องจากไม่ได้ตีคอร์ดนะเป็นการเกา ก็จะไม่มีสายสี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะจับที่สายสองช่องที่หนึ่งและสายสามช่องที่สองครับ แค่สองตัวพอนะครับ ทีนี้มือขวาจะดีดเป็นห้า สาม สอง หนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอธิบายมือขวาแยกอีกครั้งนะครับให้ใช้แค่สองนิ้วพอนะครับ นิ้วชี้สายสองช่องแรก นิ้วกลางสายสามช่องที่สองครับ หลังจากนั้นไปสู่คอร์ดที่สามนะครับ คอร์ด G นะครับ คอร์ด G กับ G minor นะครับ พยายามดูเป็นคู่ไปเลยนะครับ คอร์ดนี้ ก็จับได้สองแบบนะครับ ทีนี้จากภาพที่ขึ้นนะครับ ผมแนะนำว่าเดี๋ยวเรามาลองจับ G minor ก่อนดีกว่านะครับ ให้ใช้นิ้วชี้นะครับ สายบนสุดนะครับ สายหกช่องที่สาม หลังจากนั้นสายสามและก็สายสองนะครับ ด้วย ด้วยกันนะครับ คือช่องที่สามเหมือนกันนะครับ สายสาม อาจจะใช้นิ้วกลางนะครับ แล้วก็สายสองก็ใช้นิ้วนางประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้ดีดหกสามสองนะครับ ส่วนคอร์ดก่อนหน้านะครับ ก็คือถ้าเราจับรูปนี้ได้นะครับ เราปล่อยนิ้วที่สายสามออกนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด G นะครับ อันนี้คือสายหกและก็สายสองนะครับ ช่องเดียวกัน แล้วก็สาย หกสามสองเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มนิ้วเข้ามานะครับ ที่สายสาม เพราะฉะนั้นคอร์ดนี้จะเป็นคู่กันนะครับ ถ้าใครไม่ได้ใช้นิ้วชี้นะครับ อาจจะเป็นนิ้วโป้งกลางนางแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น G ก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะฮะ พอ G minor นะครับ ก็เพิ่มนิ้วเข้าไปนะครับ อ่าเน้นย้ำอีกครั้งครับ สายหก ช่องที่สาม สายสองช่องที่สามเป็น G นะครับ อ่าใคร ถ้าไม่ถนัดวางนิ้วไว้ก่อนอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ชี้กลาง แล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ เป็นชี้นางกลาง ครับ ก็จะครบทั้งสี่คอร์ดนะครับ สำหรับ ที่จะใช้เกือบทั้งเพลงนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลอง เล่นตาม ตามเพลงไปเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะขึ้นภาพตามเพลงนะครับ สำหรับคอร์ดกับเนื้อเพลง เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ คอร์ดกับเนื้อเพลงสามารถไปเซฟได้นะครับ จาก เพจ Facebook ครูแต้สอนกีต้าร์นะครับ เดี๋ยวลองดูจากภาพที่ขึ้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าเป็นเนื้อเพลงนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการ ดีดของมือขวาก่อนนะครับ ให้เราจับคอร์ดที่หนึ่งนะครับ คอร์ด D major เซเว่น หลังจากนั้นมือขวาสำหรับคอร์ดนี้นะครับ คือสาย สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมกันนะครับ จังหวะจะคล้ายๆเพลงที่ชื่อว่า Best Part ของ Daniel Caesar นะครับ ก็ถ้าใครเคยเล่นเพลง Best Part แล้ว มือขวาเพลงนี้ก็คงไม่ยากนะครับ วิธีการดีดนะครับ จับ D major เซเว่น ไว้นะครับ แล้วก็ ให้วางนิ้วไปอย่างนี้นะครับ โป้งชี้กลางนางนะครับ สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง สายสี่ก็คือนิ้วโป้งเราปัดลงนะครับ สาม สอง หนึ่ง ก็คือชี้กลางนางเราดีดขึ้นนะครับ ลักษณะคือเหมือนกำมือนั่นเองนะครับ กำมือโดยนิ้วโป้งออกไปข้างนอกอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น หลังจากนั้นจังหวะต่อมาให้เราเคาะนะครับ วิธีการเคาะนะครับ คือให้ใช้ส่วนนี้นะครับ อารมณ์เหมือนเคาะประตูเลยนะครับ แต่ว่าเคาะไปบนสายนะครับ สายบนๆนิดนึงก็ได้นะครับ สายจะไปกระแทกกับเหล็กเฟดเหล่านี้นะฮะ จะได้ได้ยินเสียงดังปักๆนะครับ รวบ เคาะ รวบ เคาะนะครับ จังหวะตามภาพที่ผมขึ้นเลยนะครับ เป็นจังหวะที่หนึ่ง สอง และ สี่นะครับ หนึ่ง สอง และสาม และสี่ การที่เราเคาะสายนะครับ จะเป็นจังหวะที่สองกับสี่นะครับ สำหรับใครที่เคยเรียนดนตรีมา หรือว่าเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับ ก็ วิธีการนับก็จะเหมือนกันนะครับ จังหวะที่หนึ่งดีด จังหวะที่สองเคาะนะครับ แล้วหลังจากนั้นจังหวะยกของสองนะครับ จังหวะและของสองเราดีดอีกทีนึง หลังจากนั้นเว้นจังหวะที่สามนะครับ แล้วก็ไปเคาะที่จังหวะที่สี่นะครับ ถ้าใครนับไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ เล่นตามผมไปเลยนะครับ จังหวะอย่างนี้นะครับ อาจจะท่องเป็นรวบ เคาะ รวบ เคาะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือคอร์ดที่หนึ่งนะครับ คอร์ดที่สอง A minor เซเว่น นะครับ มือขวาจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ คือใช้ห้านะครับ แล้วก็สาม สอง หนึ่งนะครับ อันนี้จะเว้นสายสี่ไปเลยนะครับ ลักษณะเหมือนเดิมนะครับ จังหวะเหมือนเดิม เปลี่ยนเบสเป็นสายห้าเท่านั้นเองนะครับ มือซ้าย A minor ก็เป็นสายสองกับสายสามนะครับ ตามภาพที่ขึ้นเลยนะครับ นะครับ รวบ เคาะ รวบ เคาะนะครับ อันนี้ก็คือคอร์ดที่สองครับ ทีนี้ผมทำต่อเนื่องสองคอร์ดนะครับ D major เซเว่น A minor ครับ ง่ายๆเท่านี้เลยนะครับ หลังจากนั้นคอร์ดที่สามและสี่นะครับ G และ G minor นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอานิ้วแบบพื้นฐานก่อนนะครับ เป็นชี้กับกลางนะครับ สายหกกับสายสองครับ มือขวาให้เราดีดหก สาม แล้วก็สองนะครับ อันนี้ใช้โป้งชี้กลางสามนิ้วเลยก็ได้นะครับ วางนิ้วโป้งไว้ที่สายหกนะครับ สายสาม สายสองนี้นะครับ รวบ เคาะ รวบนะครับ แล้วก็ย้ายนิ้วนะครับ เป็นคอร์ดสุดท้ายนะครับ ก็คือ เพิ่มอย่างนี้นะครับ แล้วก็รวบ อ่ะทีนี้ดูอีกทีนะครับ คอร์ดที่สาม หลังจากนั้นคอร์ดสุดท้ายนะครับ ก็เพิ่มนิ้วเข้าไปอีกนิ้วหนึ่งนะครับ อาจจะเปลี่ยนรูปนิ้วเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ นะครับ ยังไงก็ลองใช้ตามแบบที่ถนัดดูนะครับ ทีนี้ผมจะเล่นให้ดูทั้งสี่คอร์ดรวมกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับคร่าวๆนะครับ มือขวาก็ลองฝึกดูนะครับ ทีนี้ step ต่อไปนะครับ ภาพที่ขึ้นก็จะเป็น เนื้อเพลงและคอร์ดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ สามารถไป save เนื้อเพลงกับคอร์ดนะครับ ที่ผมปรับเวอร์ชันมาให้เป็นในคลิปสอนนี้นะครับ ได้ที่เพจ Facebook ครูแต้สอนกีต้าร์นะครับ ก็ก่อนที่จะตัดต่อวิดีโอเสร็จอาจจะมีการไลฟ์สดเพลงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามานะครับ อาจจะ ใช้คลิปสอนด่วนนะครับไลฟ์สดไปก่อน แต่ว่า ก็คอร์ดกับเนื้อเพลงก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมลงมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับภาพที่ขึ้นนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ verse หนึ่ง ก็จะเป็นเอมิลี่นะครับ เจ้าของเพลงก็เป็นคนร้องก่อนนะฮะ ก็เล่นวนไปเลยนะครับ ท่อนนี้ก็จะมีคอร์ดวนสี่คอร์ดนะครับ ก็คือคอร์ด ตามนี้ครับ D major เจ็ด A minor G แล้วก็ G minor นะครับ ทั้งหมด สองรอบนะครับ ก็จะจบท่อนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นไปเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ครับก็จะจบท่อน verse ที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปท่อน verse ขออภัยครับ จะเป็นท่อน pre chorus ที่หนึ่งนะครับ เล่นสี่คอร์ดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เล่นแค่รอบเดียวก็จะจบท่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็จบท่อน pre chorus นะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นไปพร้อมกับเพลงให้ดูนะครับ ลองทักเข้ามาทางข้อความเพจ Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับ ที่ไม่สามารถเล่นแล้วเปิดเพลงไปด้วยได้ใน YouTube นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นการผิดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่าง TikTok หรืออะไรอาจจะทำได้นะครับ แต่ว่าใน ใน YouTube นี่จะโดนแบนนะครับ ก็เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เปิดเพลงไปด้วยเล่นไปด้วยนะฮะ ไงก็ลองทักกันมานะครับ ถ้าจะให้ผมเล่นไปพร้อมเพลงเดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับผม ครับท่อนต่อไปนะครับ เราก็จะเข้าสู่ท่อนคอรัสที่หนึ่งนะครับ เล่นสี่คอร์ดเหมือนเดิมนะครับสองรอบก็จะจบท่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าท่อน instrument นะครับ ก็คือเป็นท่อนดนตรีเปล่าๆเนี่ย ก็เล่นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ รวมทั้งหมดก็คือตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่นสามรอบไปเลยนะครับ คือ ท่อนคอรัสหนึ่งแล้วก็ท่อน instrument นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ก็จะครบท่อนนั่นเองนะครับ ทีนี้ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็น verse ที่สองนะครับ ก็อันนี้จะเป็นนักร้องที่มา featuring นะครับ เป็นท่อนของโอลิเวียนะครับ โดยเขาก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ C ขออภัยครับ D major เซเว่น A minor G แล้วก็ G minor นะครับ ทั้งหมดสองรอบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นท่อน Pre chorus ที่สองนะครับ เล่น D major A minor G G minor เหมือนเดิมครับ ครับ จบท่อน Pre chorus สอง เข้าท่อนคอรัสที่สองนะครับ ก็จะเป็นนักร้องหลักคนเดิมนะครับ Emily Burns นะครับ เล่นเหมือนเดิมนะครับ D major เซเว่น A minor G G minor นะครับ สองรอบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะไปเข้าท่อน bridge นะครับ เดี๋ยวผมเล่นท่อนนี้ให้ดูต่อเลยนะครับ ก็มันจะขึ้นเนื้อเพลง I just need one more นะ ครับ จบท่อนคอรัสสองนะครับ หลังจากนั้นจะเข้าท่อน bridge นะครับ ซึ่งท่อน bridge นะครับ ให้ลองดูภาพที่ขึ้นก่อนนะครับ ท่อน bridge จะเป็น B minor A G แล้วก็ A นะครับ รวมทั้งหมด B minor A G A เนี่ยครับ สี่รอบนะครับ หลังจากจบ B minor A G A ก็จะเป็นคอร์ดเดิมนะครับ D A G G minor นะครับ เหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวผมจะแยกส่วนให้ลองเล่น D B minor A G A ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูภาพคอร์ดที่ขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูภาพคอร์ดอีกครั้งครับ B minor A แล้วก็ G แล้วก็กลับไป A นะครับ B minor เราจะจับประมาณนี้นะครับ สาย สามนะครับ ขออภัยครับ สายสองช่องที่สามนะครับ สายสามช่องที่สองและสายห้าช่องที่สองนะครับ ในท่อน bridge นี้นะครับ B minor A G A เนี่ย เราจะดีดแค่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปย้ำไม่ต้องเคาะนะครับ ดีดห้าสามสองนะครับ แล้วก็มีคอร์ด A นะครับ แล้วก็ G นะครับ คอร์ด A คือหลังจาก B minor นะครับ เราเป็นนิ้วลักษณะนี้นะครับ สายสามกับสายสองนะครับ ให้เลื่อนนิ้วนางมากลายเป็นคู่กันนะครับ เล่นห้าสามสองเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นคอร์ด G ในท่อนนี้นะครับ จะเป็นสายหกช่องที่สามตัวเดียวนะครับ เล่นหกสามสอง ตรงนี้อาจจะใช้นิ้วกลางหรือนิ้วนางก็ได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะกลับท่อนเดิมนะครับ ตรง B minor นะครับ ก็จะเป็นแวะ A ก่อนนะครับ ลักษณะการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ สามคอร์ด ย้ำอีกที B minor นะครับ เป็นรูปนี้นะครับ สายห้า สายสาม สายสองนะครับ เลื่อนนิ้วนางเข้าไปซ้อนใต้นิ้วกลางนะครับ ก็จะเป็นสายสองกับสายสามช่องที่สองทั้งคู่นะครับ เล่นห้าสามสอง อันนี้คือ A นะครับ แล้วก็นิ้วอะไรก็ได้นะครับ ไปข้างบน สายหกช่องที่สาม แล้วก็กลับมา A นะครับ แล้วก็เริ่มใหม่นะครับ สี่รอบ ทีนี้วิธีการตีคอร์ดนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับ คือดีดเปล่าๆไปเลยนะฮะ ท่อน bridge นะครับ เดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับที่ขึ้น คือจะเป็น จังหวะที่หนึ่งนะครับ B minor จังหวะที่สองเว้นนะครับ จังหวะที่สามเล่น A จังหวะที่สี่เว้นนะครับ ห้องที่หนึ่งใหม่นะครับ เล่น G สอง สาม จังหวะที่สี่เล่น A นะครับ ทำแบบนี้สามรอบนะครับ ทีนี้ดูจากภาพที่ขึ้นน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ จะเป็นนับจังหวะประมาณนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 รอบสุดท้าย สอง สาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำสามรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับหลังจากครบสามรอบนะครับดูจากภาพได้เลยนะครับรอบที่สี่นะครับรอบสุดท้ายเนี่ยจะเว้นจังหวะไม่เหมือนสามรอบแรกนะครับก็จะเป็นเท่าๆกันทุกตัวนะครับคือจังหวะที่หนึ่ง สองอ่าจังหวะที่หนึ่ง สองจังหวะที่สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ เข้าไปที่ D major เซเว่น นั่นเองนะครับ อ่าย้ำอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมเล่นทั้งสี่รอบเลยนะครับคือแบบด้านบนสามรอบแล้วก็แบบด้านล่างหนึ่งรอบนะครับ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่รอบสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม นะครับจบด้วย D major นั่นเองนะครับสำหรับท่อนบริดจ์อันนี้นะครับดูภาพกับเนื้อเพลงอีกทีนะครับท่อนบริดจ์อันนี้จริงๆเราเล่นคอร์ดเหมือนตอนต้นน่ะเนียนๆไปได้เลยนะฮะแต่อันนี้สำหรับคนที่อยากเล่นให้มันเป๊ะๆนะครับก็ใช้ตามนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นก็ตอนท้ายนะครับก็จะเป็น D major เซเว่น A minor นะครับ G G minor ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือจะจบท่อนไปนะครับสำหรับท่อน บริดจ์นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากท่อนบริดจ์นะครับท่อนสุดท้ายคือคอรัสสองนะครับอันนี้เขาจะช่วยกันร้องเลยนะครับสองคน ก็คอร์ดเหมือนเดิมนะครับเป็น D minor A minor G G minor นะครับแล้วก็ D major เซเว่นนะครับ A minor G G minor เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าจากท่อนก่อนหน้านะครับตรงท้าย bridge เนี่ย ให้เหมือนให้เราดีด D major เซเว่น แถมไปนิดนึงนะครับแล้วก็พอเข้าท่อนคอรัสสุดท้ายเนี่ย ก็เล่นต่อครับเล่นเบิ้ลไปอีก จริงๆจะรวบทีเดียวก็ได้นะครับ นะครับหรือก็เล่นเต็มไปนะครับ ครับก็จะครบทั้งเพลงนะครับเพลง Vanilla Sundae ของ Emily Burns featuring Olivia Nelson นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเพลงที่ไม่ยากนะครับแล้วก็ยิ่งใครเล่นเคยเล่น Best Part นะครับ ในคลิปสอน Channel ครูแต้มาแล้วนะครับเพลงนี้ก็ถือว่าง่ายมากเลยนะครับ ไงลองฝึกกันดูนะครับสำหรับผู้ที่อยากให้ผมเล่นให้ดูนะครับเล่นไปพร้อมเพลง ก็ไม่สามารถเปิดในคลิปได้นะครับผิดลิขสิทธิ์ YouTube นั่นเองนะครับ ถ้ายังไงก็ลองทักเข้ามาทางข้อความเพจ Facebook ครูแต้สอนกีต้าร์นะครับ หรือทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่นพร้อมเพลงให้ดูนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ สุดท้ายนี้ คอร์ดกับเนื้อเพลงครับ สามารถเซฟได้จากเพจ Facebook ครูแต้สอนกีต้าร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ